And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review อีกครั้งหนึ่งนะครับก็กลับมาเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางการอัพนักเตะในแพ็คใหม่นะครับรวมถึงรีวิวจุดเด่นเนาะว่านักเตะแต่ละคนมีจุดเด่นยังไงบ้างมีจุดด้อยยังไงบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับเวอร์ชันอื่นๆร่างอื่นๆของเขาที่ออกมาในเกมภาคนี้เนี่ยดีกว่าเดิมหรือว่าด้อยกว่าเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งคนในแพ็ค London Derby ที่น่าสนใจนะครับผมกับสไตล์ hole player ตัวสอดตัวแทรกนะครับผมไคฮาแวร์ตนั่นเองครับมาดูกันเลยนี่ก็เป็น full เชลซีที่ผมทำไว้นะฮะฮาแวร์ตร่างนี้เป็น hole player เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับทุกๆร่างนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งหลักก็ยังเป็นหน้าต่ำนะ SS นะครับแต่ก็สามารถยืน AMF ได้ hole player แสดงผลทั้ง2ตำแหน่งนี้เลยนะครับทั้ง SS แล้วก็ AMF นะครับผมจริงๆฮาแวร์ตเนี่ยเท้าหลักของเขาคือเท้าซ้ายนะถึงแม้ว่าจะเล่นปีกขวาไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นแผนที่มีปีกเนี่ยเอาไปเล่นปีกสูงได้นะครับแล้วก็ตั้งเป็น SS ได้เหมือนกันอย่างผมเนี่ยผมก็เอาไปเล่นปีกขวานะครับเพราะว่ากลางรุกของเชลซีมีหลายคนนะครับไม่ว่าเป็นเชลฟิลิกส์เมสันเมาส์เอนโซก็มายืนได้นะครับฮาแวร์ตหลักๆผมน่าจะต้องเอาไปยืนเป็นปีกขวาแล้วตั้งเป็นหน้าต่ำแบบนี้นะครับ hole player ก็แสดงผลเหมือนกันนะครับผมนี่นะอ่ะอัพเวลตันเลยครับป้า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 เข้าไป ปื๊บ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 ไปโอเคครับผม นี่เป็นร่างพิเศษร่างที่ 5 ของไคฮาแวร์ตในเกมภาค eFootball นะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับร่างอื่นให้ดูนะจริงๆมันก็จะตัน 96 97 ส่วนใหญ่จะ 97 นะครับร่างนี้ก็ 97 เหมือนกันจับลงทีมรวมโบนัสได้ 97 เหมือนกันนะครับผมก็แนวทางการอัพนะครับเราก็กด auto นำทางเหมือนเดิมนะจ๊ะป้าบเข้าไปเราจะได้ Over Rating อยู่ที่ 94 เดี๋ยวบวกโบนัสก็เป็น 97 นะครับแล้วกด auto มันจะเป็น 84884 นะฮะแล้วก็คุณดูค่าพลังข้างในนะครับจริงๆเนี่ยฮาแวร์ตจะเด่นเรื่องของการเลี้ยงบอลด้วยนะ ball control dribbling เนี่ย88แล้วนะอีกแค่2 point ก็จะเป็น90สีเขียวเข้มแล้วนะครับเราจะดัน dribbling ให้เป็น90สีเขียวเข้มเราต้องไปเสีย point อีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย dribbling 8แล้วนะถ้าเกิดเราจะไปดัน dribbling คุณต้องไปลดอย่างอื่นลดอย่างเช่น dexterity นะครับนี่หรือก็ไปลด shooting ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อจะดัน dribbling แบบนี้แต่ว่ามันจะกระทบกับค่าพลังรวมมันก็จะกลายเป็น96เท่านั้นถ้าเกิดจะดัน dribbling นะตามคอนเซ็ปต์ของผมคืออยากจะให้สวยทั้งข้างนอกและข้างในเหมือนเดิมนะครับผมเท่าที่จะทำได้นะถ้าไปดันบางอย่างของไคฮาแวร์ตมันจะไปกระทบกับอย่างอื่นด้วยนะครับมันก็เลยจะไม่ถึง 97 นะฮะเอาออกก่อนเอาออกเหมือนเดิมก่อนนะดูค่าพลังอย่างอื่นนะครับเป็น hole player อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องของการจ่ายบอลนะครับถ้าเอาไปเล่นเป็นปีกขวาแต่ฮาแวร์ตเนี่ยเล่นเท้าซ้ายใช่ปะก็ลักษณะการเล่นก็จะเป็นการตัดเข้ามายิงด้วยเท้าซ้ายตัดเข้ามาปั่นนะครับการจบสกอร์ finishing 82 ก็ดีพอสมควรนะครับผมดีในระดับหนึ่งดีปานกลางนะแต่ลูกปั่นเนี่ยผมเสียดายมากเลยร่างเนี้ยลูกปั่น curve 79 สีส้มนะครับอยากจะทำให้เป็น 80 สีเขียวอ่อนจังเลยจุงเบยนะแต่ก็ต้องไปลดอย่างอื่นอย่างเช่นไปลด dribbling ประมาณนี้แล้วก็ไปเพิ่ม shooting นะเหมือนกันเลยคอนเซ็ปต์เหมือนกันเลยฮะต้องไปลดอย่างอื่นเพื่อจะมาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยก็ลูกโค้งเป็น 80 นะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอ่อนแต่ว่า overall ก็จะเป็น 93 จับลงทีมก็จะเป็น 96 อีกอ่ะมันก็แบบไม่ลงตัวครับยกเลิกก่อน กลับมาเป็น 84884 นะ ดูค่าพลังอย่างอื่นจริงๆ สาย hole player เนี่ย ผมชอบเน้นที่ speed ต้นจังหวะออกตัวใช่ปะเวลาวิ่งสอดไปจังหวะ speed ต้นออกตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ Kai Havertz speed ต้นน้อย เป็น hole player ที่ speed ต้นน้อย <laughs> สีส้ม 78 จะทำเป็น 80 สีเขียวอ่อน มันก็ต้องไปเพิ่ม dexterity อีก ถ้าเพิ่ม dexterity คุณก็ต้องไปลด dribbling ไปลด shooting อะไรแบบเนี้ยเพิ่ม2 point ด้วยซ้ำนะ แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะด้วยนะ 80 สีเขียวอ่อนมันไม่ใช่แบบ90 อะไรเงี้ยนะ มันก็เลยกระทบกันไปกระทบกันมาเหมือนงูกินหางนะ ปรับอันนู้นก็กระทบกับอันนี้ ปรับอันนี้ก็กระทบกับอันนู้นนะครับ แล้วก็บางด้วยนะครับ stamina ก็ 80 ก็เกือบสีส้มนะครับ เพราะฉะนั้นกด auto ไว้ก่อน กด auto เหมือนเดิม stamina 80 ก็โอเคลงตัวได้นะครับ ปรับยากจริงๆ ไม่ใช่ปรับยากแหละ ปรับไม่ได้เลย ถ้าเกิดจะเอา 97 นะครับผม Kai Havertz ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เรากด auto แล้วก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ใส่ค่าทีมช่วยแบกค่าทีมก็ไม่ได้ แบกค่าทีมก็ไม่ได้ น่าเสียดายนะครับ ก็ต้องจำใจฮะ กด auto 84888 84884 นะครับ ปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับ ด้วยข้อจำกัดตามที่บอกไป แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องได้ overall rating ถึง 97 นะ รับได้ที่ 96 ก็แล้วแต่นะ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ คุณก็ปรับ อยากจะเด่นเรื่องการเลี้ยงบอลการครองบอลก็ทำตามที่บอกได้นะครับผม แต่ผมอยากจะให้สวยทั้งข้างนอกและข้างในนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ตามนี้ฮะกด auto แบบไม่ได้ปรับเหมือนเดิมนะครับผมก็ได้ 94 โอเคปลายป้าบนะครับผมก็จะได้ 97 นะครับ ยืนหน้าต่ำจริงๆ ยืน AMF ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วน skill นะครับ skill ก็มี chop turn cut behind turn long range curler มี skill ปั่นมีนะฮะ ตัดเข้ามาแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายได้นะครับ rising shot ยิงพุ่งพุ่งโอ้ skill ยิงไกลสวยเหมือนกันนะ มีทั้งปั่นมีทั้งยิงเหินมีทั้งยิงพุ่งนะครับ acrobatic finishing ยิงจังหวะเดียว first time shot heel trick one touch pass through passing มีนะฮะ skill ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากจะให้แจ่มกว่านี้นะ ไปเปิด Marseille turn นะฮะ เอาไว้จังหวะ turn กลับมาแล้วปั่นด้วยซ้ายนะครับ จะดีมากนะครับ double touch ถ้ามันหายากก็ยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะ แต่ว่า Marseille turn ก็ควรหามานะครับ แล้วก็ความอึดก็อาจจะมีปัญหานิดนึง stamina มันได้ 80 ใช่ป่ะ สาย hole player 80 มันอาจจะยังไม่พอนะฮะ ช่วง late game อาจจะต้องมีหมดนะครับ ถ้ามี Fighting Spirit เปิดเพิ่มก็จะดีนะครับ นี่เป็นร่างพิเศษร่างที่ 5 ของไคฮาเวตนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีร่างทีมชาติเยอรมัน 2 ร่างสองร่างนี้ 97 นะครับ ร่างนี้นานมากแล้ว ร่างเชลซีไอ้ club selection วันจันทร์นะครับ อันนี้ 96 นะครับ อันนี้ก็ 97 ส่วนใหญ่ 97 หมด อันนี้ 96 นะครับ อันนี้ร่าง standard นะ ของเรานี่ 9 97 ร่างนี้นะครับ hole player หมดเลยนะครับ ไม่เคยติด Player of the Week นะฮะ แต่แปลกตรงที่ว่าร่างนี้มันอิงจากร่าง standard นะครับ ร่าง standard ตอนนี้เนี่ยเล่นปีกขวาไม่ได้นะ คือยืนแล้วตั้งเป็น RWF เลยไม่ได้ แต่ร่างอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยยืนปีกขวา RWF ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ปกติก็ไม่ค่อยมีใครตั้งเป็น RWF อยู่แล้ว ปกติถ้าไปเล่นปีกก็เหมือนผมแหละ ตั้งเป็นหน้าต่ำ SS เพื่อให้ hole player มันแสดงผลนะครับผม เทียบค่าพลังร่างนี้กับร่างอื่นนะฮะ เกมรุกเนี่ยร่างนี้จะดีที่สุดนะครับ ร่าง club selection 97 นี่นะ ball control ร่างนี้ก็ดีที่สุดเท่ากับร่างทีมชาตินะครับ ส่วน dribbling เนี่ยเท่ากันหลายร่างนะครับ 88 เท่ากับร่างใหม่นี้ด้วยนะฮะ แต่เปิดบอลเท่ากับร่างทีมชาติด้วยนะครับ แต่ลูกโค้งร่างใหม่นี้ดีที่สุดนะฮะ ถ้า ดูที่จุดเด่น ร่างนี้จะลูกโค้งดีที่สุดก็คือ 79 แต่มันก็ไม่ถึง 80 อยู่ดีนะ เราปรับเพิ่มไม่ได้นะเสียดาย speed ต้นก็ไล่เลี่ยกันนะฮะ แทบจะไม่ต่างกันเลย ถ้าไปเล่นจริงก็แทบจะไม่ต่างความรู้สึกแทบจะไม่ต่างเลยเอาจริงๆนะ ใครมีร่างพิเศษร่างไหนเนี่ยก็เหมือนจะต่างกันนิดเดียวนะ ถ้าตัวเลขเหมือนจะต่างกันนิดเดียวแต่เล่นจริงเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยสำหรับไคฮาแวตนะครับ เท้าขวาใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าเล่นปีกขวาแล้วถ้าจะเปิดด้วยเท้าขวาแบบเอาเปิดโหม่ง gaming ให้กองหน้าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าแบบนั้นก็ไปเปิด pinpoint crossing เพิ่มก็ได้นะ <laughs> Pinpoint crossing ไม่มีนะครับผมก็ประมาณนี้skill เหมือนกันคล้ายๆกันมีร่างนี้ที่มีsuper sub นะ ข้อจำกัดในการอัพค่าพลังของไคฮาแวตค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับผมปรับมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ คือไม่ได้ปรับเลยแหละนะ แล้วก็ถ้าเล่นเปิดโหม่งก็อย่างที่บอกนะครับ ไปเปิดสกิล pinpoint crossing เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดเน้นตัดเข้ามา Marseille turn ก็เป็นสกิลที่น่าสนใจ ส่วน fighting spirit ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับสาย hole player นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง bomzaghi review ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
Seen a lot of change,
คลิปนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายดิ
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays,
ท่านผู้ชม สามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เ พื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.